โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับกระผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์และพระมหาสมปองตรพุตโตในรายการ
โหนกระแสแต่เช้าโหนกระแสแต่เช้า
โอ้โหพระอาจารย์แต่เช้าเลยสาธุครับ
พระสมปองต้องมานั่งตรงนี้อีกแล้วเพราะว่าสังคมไทยต้องการธรรมะที่จะชี้นำทาง
ครับ สำคัญ
สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมพระสมปองจะต้องมานั่งอยู่ที่โหนกระแสแต่เช้าแบบนี้เจริญพร
นี่ ถูกต้องครับ ไปดูข่าวแรกเลยพระอาจารย์
ข่าวแรกเป็นอะไรอย่างไร
เขาบอกว่าหวยออกเมื่อวันที่1 มีนาคม 2564สิพระอาจารย์
เรื่องลอตเตอรี่ยังไม่ทันหายเรื่องหวยเข้ามาแทรก
ยังไม่ทันจบเลยทุก
มีอะไรอีก
มันคล้ายๆกับครูปรีชากับหมวดจรูญที่กาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เหมือนกันคล้ายกันยังไงพี่
พาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครเลยนะครับชาวบ้านแล้วก็เราเชื่อว่าสื่อมวลชนทั้งประเทศพี่น้องชาวไทยก็สนใจเรื่องนี้ฮะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเป็นนางรำเขาบอกถูกลอตเตอรี่ถึง12
เจริญพร ฮะ เจริญพร
ล้านบาท
โอ้โห2 ใบ
เขาบอกเรื่องราวคล้ายกับครูปรีชากับหมวดจรูญเลยนะครับโดยเฉพาะ
นั้น 30 ล้าน
หญิงคนนั้นพระอาจารย์
เจริญพร
ชื่อนางสาวไพมณีนะครับวัย57 ปีซึ่งเป็นแม่ค้าและเธอเป็นนางรำจิตอาสาอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมด้วย
เจริญพรเคยไป
เธอเดินไปที่โรงพักจากภาพหน้าจอนี่นะครับไปโรงพักที่โรงพักเมืองสกลนคร
เจริญพรสกล
ไปบอกตำรวจบอกคุณตำรวจเจ้าขาอีชัดนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม
มันไปบอกเจ้าเมือง
2564 2 ใบ
ก็เพิ่งจะ
12 ล้านบาท
รวยเป็นเศรษฐีใหม่
ถูกแต่ปรากฏว่าไอ้หวยที่ออกหมายเลข835538สิครับ
กลับไปกลับมาเนี่ยนะ
ปรากฏว่า
ปลาดุกว่า
งง
ทำไม
ก็บอกว่าเพอเนี่ยเขาซื้อด้วยวาจากับแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ชื่อนางรัตนาภูละคร
อ้าว ซึ่งเป็นนางรำเหมือนกัน
ถูกโดยเธอเนี่ยเขียนชื่อสลักชื่อหลังลอตเตอรี่ทั้งสองใบ
นางรำซื้อนางรำขาย
ถูก
แล้วเป็นยังไง
แต่ปรากฏว่าเงินไม่ทันได้จ่ายสิ
อ้าว
เราก็ถามว่านางรำที่เธอไปซื้อที่ไหนก็บอกว่า อยู่ที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเชียงอะเจงแซง
เจงเซงภาษาสกลประธานนาไร่เจงเซง
ถูกต้องฮะ อยู่ที่เขตเทศบาลสกลนครพระอาจารย์
เจริญพร
เขาบอกตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่บังเอิญเธอเนี่ย
ฮะ ฮะ
ยังไม่ได้จ่ายเงิน
อ้าว
เราถามว่าตำรวจถามว่าอ้าวแล้วคุณซื้อยังไงล่ะอีฉันแค่สลักชื่อไว้ด้านหลังเฉยๆว่าไพมณี
เฮ้ยก็น่าจะได้นะสลักชื่อแล้วนี่
หลายคนก็สงสัยว่าได้เปล่าแต่ปรากฏว่าฮะพระอาจารย์ฮะ
นั่นน่ะสิ ทำไมฮะ
คดีมันพลิกสิครับ
กระดิบพลิก
พลิกเนี่ยฮะเปิดกองสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาบอกว่าไอ้ที่แม้ว่าใครจะเขียนชื่อนามสกุลและหลังสลาก
เป็นยังไง ว่า ฮะ
ไม่ใช่สาระสำคัญดูที่ว่าใครเป็นคนถือสลากเอาไปขึ้นหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยตกลงคุณไพมณีซื้อเพราะอะไรเขาบอกว่าเปิดเลขทะเบียนรถของเธอนะครับ
เจริญพร กฎหมาย เจริญพร
มันตรงกับเลขทะเบียนรถเธอถึงไปซื้อมาเลขนี้นี่เห็นหน้าจอนี่ฮะ
ฮะ
ลงท้ายด้วย583ไปไปมามาปุ๊บ
มีที่เขาเรียกมีที่ไปที่มา
ถูก
ตรงกับเลขรถเธอ
ถูกเรื่องนี้ก็สงสัยเว้ยในเรื่องนี้ทางกฎหมายว่ายังไงแล้วอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดี
สรุปว่ายังไงทีเนี้ย
ส่วนคนขายดิเขาบอกเอ๊ะฉันก็จำไม่ค่อยได้นะและทีมขายเขาไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะและอย่างหนึ่งอ่ะฉันน่ะไม่ได้เอาไม่ได้โกงเขาหรอกฉันพร้อมที่จะสาบานนะ
ยังไง
เขาท้าอย่างนี้เลยนะพระอาจารย์นะ
อาตมาถามแทนพี่หนุ่มอย่างนี้สลักชื่อแต่ไม่ได้จ่ายเงิน
ถูก
มีสิทธิ์ได้12 ล้านนี่ไหม
เอาง่ายๆการซื้อขายเนี่ยถ้าเกิดตกลงกันด้วยวาจาเนี่ยสังหาริมทรัพย์
เจริญพร ฮะ
กรรมสิทธิ์มันโอนไปแล้ว
ฮะ
มันโอนไปแล้ว
คืออะไรยังไงยังงงอยู่
ก็คือหนึ่งยกตัวอย่างสมมติว่าผมเนี่ย ซื้อปากกาพระอาจารย์
เจริญพร
บอกอาจารย์เจ้าขาผมเนี่ยซื้อปากกาหนึ่งด้ามนะเจ้าขา
ฮะ อ่อนซะด้วย
อาจารย์ก็บอกขายเอาทนายต้องการเอาไป
เอาไป
ปรากฏว่าผมรับมาแล้วตังค์ผมไม่ทันได้จ่ายแต่กรรมสิทธิ์โอนมาผมแล้วนะพระอาจารย์ไม่ต้องทำสัญญาซื้อขายกฎหมายไม่ได้บังคับ
อ๋อ
มันเป็นการซื้อขายแบบเสร็จเด็ดขาด
อ่าฮะ
แต่เรื่องนี้ข้อเท็จจริงมันยังไม่ยุตินะพระอาจารย์
ยังไงฮะ
เพราะว่าในรายละเอียดเขาบอกว่าเขา แค่เขียนชื่อเฉยๆอะ ชื่อไพมณีเฉยๆ
เจริญพร
หลายคนก็สงสัยกรรมสิทธิ์มันโอนหรือยังในทางกฎหมายมีแนวคำพิพากษาอยู่นะ
โอนยัง ว่า
ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันการดำเนินคดีในเรื่องนี้
ยังไงฮะ
ก็คือเขาบอกเขาไม่ได้บอกว่าจ่ายตังค์ สองไม่มีการสนทนาคุยทางไลน์หรือมีหลักฐานว่าซื้อขายแล้ว เป็นการเขียนสลักหลังเฉยๆไม่ได้บอกว่ามีการซื้อขายและ กรรมสิทธิ์ยังไม่โอนไป
คนข้างนอกรู้สึกงี้เวลาที่แบบว่ายังไม่จ่ายเงินเนี่ยรู้สึกงี้ถูกไหมว่าก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของ
ถูก ถูก
สมมติเนี่ยปากกาก็ยังไม่ได้ให้แค่บอกว่าจะซื้อแต่เงินยังไม่ได้จ่ายถือว่าเป็นของใครอยู่
ถูก ครับ ถ้ามีการตกลงกันซื้อขายชัดเจนกรรมสิทธิ์โอนมาแล้วแต่เรื่องลอตเตอรี่ผมต้องใช้สิทธิ์ทางแพ่งในการฟ้องร้องเรียกทรัพย์คืน
กองสลากบอกว่าจะชื่อใครก็ตามจะเอาลิควิดลบเอายางลบถือว่าขีดชื่อค่าใครถือลอตเตอรี่มาก็เป็นของคนนั้น
ถูกก็นี่ไง ก็ถูกไงของกองสลากไปแบบนั้น
ชื่อไม่เกี่ยวลบอะไรไม่เกี่ยว
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของคนที่มีการพิพาทการไปฟ้องที่สิทธิ์ทางศาลในกองสลากเขาเขียนไว้ด้านหลังชัดเจนว่าใครถือสลากมาคนเบิกเงิน
เจริญพร เจริญพรสรุปกฎแห่ง
คนนั้นรับเงินไป
เจริญพรทุกกฎแห่งกรรมจะไม่มาเนี่ยกฎหมายยาวเหลือเกินกฎแห่งกรรมก็แหมอยู่ที่ว่าใครที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงทำตามถูกกฎหรือเปล่าก็จะได้สิ่งนั้นไป
ครับ ครับ
ถ้าไม่ได้ทำกรรมก็ไม่ได้ให้ผลว่าจะเป็นกรรมดีหรือไม่ดีก็ตามเรื่องนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเรื่องที่สนุกสนาน
ถูกครับ โอ้โห
เล้าใจอาตมาเป็นแฟนเพจเขา
นี่ ไปดูเรื่องของเยาวรุ่น
หนึ่งในได้หลายอะไรนะ
เยาวรุ่น
อุ้ยนะน้องนะไหว้สาไหว้สาโอ้ยจะบ้าตายรายวันเป็นไงแต่ละศัพท์แต่ละสำนวน
<laughs> โอ้โห ภาษา นี่ฮะถ้าเขาบอกหัวลำโพงแตก
โอ้โห
ไปดูภาพก่อนเลยไหมฮะ
ไปซ่อมเลยไปซ่อมเลย พระมหาเทวีเจ้า
นี่แหละครับ
ใครที่ติดตามนะ
เป็นไงอาจารย์
คือคนไม่ติดตามจะงง
เอาเป็นไง
อะไรเกิดอะไรขึ้นพระก็ยังงงรูปหนึ่งนั่งอยู่บนรถไฟทหารดูหนึ่งเสื้อคล้ายๆทหาร
ครับ
ยังงงว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่คนที่ติดตามพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยหรือพี่หญิงลีเนี่ยนะฮะหรือมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นบังลีช่วงหนึ่งนึกว่าเป็นอิสลามขออนุญาตท่านก็เป็นพุทธนี่แหละนะแล้วก็มีอิทธิด้วย
ครับ ครับ ครับ
คือหญิงลีเนี่ยจริงๆหรือว่าพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเก่งแต่ว่าคนที่ถ่ายเนี่ยอันนี้คือแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าชื่อมาจากไหน
ถูก โอ้โห
ก็เพลิงพระนางคุณอ้ำแต่ไม่ใช่อ้ำนนทิยานะ
อันไหน
คุณอ้ำพัชราภา ช่วงนี้หลายอ้ำเหลือเกิน
ถูก
นะก็แสดงเอาไว้แสดงคู่กับอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เขาก็จำสลับชื่อไปสลับชื่อมา
ครับ
แล้วในเรื่องมีเรื่องเมืองทิพย์
โอ้
เมืองทิพย์นี่ทุกอย่างทิพย์หมดเลย
เป็นเมืองสมมติ
เป็นเมืองสมมติฉะนั้นอะไรที่ทิพย์ทิพย์เนี่ยสมมติหมดเช่นผัวทิพย์ไม่มีผัว
สมมุติหมด
เงินทิพย์ไม่มีเงิน ตาลทิพย์คือไม่มีตาล
อ่าฮะ
ยังหาตัวตนไม่เจอแต่จริงๆตาลได้เจอแล้วนะ
ครับ
แม่อาตมาเองอาตมาส่งในไลน์กลุ่มแล้ว คนละตาลกันทีนี้ท่านเสด็จโอ้โหใช้คำนี้
ทำไมอ่ะ
ท่านเสด็จ
มินเมมากเลย
โดยขบวน
รถไฟ
จะใช้ชื่ออะไรสับๆเมืองทิพย์ยังไงดีโดยเสลี่ยงรถไฟ มาถึงที่ท้องพระโรงหัวลำโพง ตกใจมาก
ตกใจสิฮะ
นี่แม่นี่ลืมกระเป๋าเลยนะ
ถูก
นี่อาตมาละเอียดไหมละเอียดไหม
เอาละเอียดเป๊ะเลย
ลืมกระเป๋าลงไปทักทายคนมาต้อนรับหนุ่มแกร็บก็ไป หลายคนหลายอาชีพหลากหลายไป
ถูก
เห็นอาตมาไหม เห็นอาตมาไหม
เห็นแวบๆ
ไม่ไป ดูติดตามอยู่เธออยู่ที่ภาคใต้ประวัติอะไรยังไงบ้างเนี่ยตื่นเต้นมากจนลืมประวัติเธอเลยเนี่ย
ครับ โอ้โห ก็คือประวัติน่าสนใจมาก
ทีมงานบอกให้ช่วยกันเล่า
เขาบอกว่า
เป็นไปยังไงเป็นไงยังไง
คือแม่หญิงลีเนี่ยนะครับหรือพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยคือเธอเป็นสาวสองแต่เธอเนี่ยเอาวิกฤตเป็นโอกาสที่เธอถูกบูลลี่
ยังไงฮะยังไงฮะ อ๋อ
เธอบอกไม่สนใจอะไรก็บูลลี่ใครบูลลี่ไปบูลลี่ไปหลายเรื่อง
บูลลี่เรื่องอะไรบ้าง เรื่องฟันอะเรื่องฟันเรื่องฟัน
เรื่องฟันบ้างบางทีหนึ่งแล้วก็เธอมีอารมณ์ขันนะ
เห็นพี่หนุ่มจัดการให้แล้วเนี่ยเรื่องฟันเห็นหมออ้ำหมออะไรทุกอย่าง
ปรากฏว่าเวลาใครบูลลี่เธอเวลาเธอมีการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์เนี่ยนะเธอก็ตอบแบบว่าแบบด่าแบบเจ็บๆเป็นคัน
ออกไปจุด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 สองพยางค์
มีคำอุทานด้วย บอกไอ้นี่โอ้เห็นชัดเลยโอ้โห
นี่ไง ฟันเธอเป็นไง
นี่ฮะ
เดี๋ยวพูดมากแล้วเฉาะเลยอะไรอย่างงี้นะดูแต่งตัวด้วยใช้หน้าเท้าความเจ็บความเจ็บความช้ำความเจ็บความเจ็บความโอ้เพลงนั่นโน่นนี่โบลักสีดำสีแดงมีหมดเลยแล้วเธอไปพารากอน
ถูก
พารากอนแตกอีก
เกือบแตกเลย
ซ่อมยังไม่เสร็จเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหและที่สำคัญ
ทำไมฮะ
แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคุยในคณะรัฐมนตรีอ่ะ
ฮะพูดเป็นเล่น
ดังขนาดนั้นเลย
ทำไมพูดว่าไง
โอ้โหพูดไปเลยสนองว่าโอ้โหปรากฏว่าเรื่องนี้ดังจริงๆเลยนะทำไมเรื่องบ้านเรื่องเมืองไม่สนใจมาดูนะ
ว่า
<laughs> นี่พระมหาเทวีเจ้า
ชื่อจริงก็บุหงาอะไร
มาฟังกันบ้างอะไรประมาณนี้
บุหงาเราไปคงขวัญคนปัตตานี37 ปีเอาไม่เป็นน้องอาตมานี่เพจก็มีชื่อวีนนะทั้งเพจทั้งอะไรต่างๆกำลังมีงานแสดงเป็นหนังเป็นอะไรด้วยเห็นว่าจ่ายค่าตัวกันล่วงหน้า
โอ้โห
เอาไปรักษาคุณแม่ก็อะไรก่อนนี่นะในท่ามกลางความเศร้าโศกก็มีความสนุกสนานเกิดขึ้นถ้าเรา
ใช่ใช่ ถูก
รู้จังหวะอะไรต่างๆมันก็สามารถเกิดเป็นแรงบันดาลใจเกิดเป็นความสุขให้กับคนอื่นๆได้แต่หลายท่านก็ตื่นมาทำความสุขสนุกสนานที่เกิดขึ้นอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นเหมือน
ครับ นู่นนี่
พระมหาเทวีเจ้าท่านนี้ก็ได้เอาละเท่านี้ก่อนเยาวรุ่น
เอาละล่ะครับเดี๋ยวไปดูช่วงหน้าดีไหมพระอาจารย์
ช่วงหน้า
เรื่องคุณจั๊กจั่น
เอา
โอ้ยมาเคลียร์กันที่ละโหนกระแสเดี๋ยวพักสักครู่ท่านผู้ชมครับ
เจริญพร
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า เอาละครับท่านผู้ชมฮะท่านอาจารย์ มีเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆนะฮะเกี่ยวเรื่องที่
เจริญพร ทำหน้าตาล่าเริงหน่อยสิ
พี่น้องประชาชนเขาสนใจเรื่องของคุณจักรจันทร์อาคัมศิริ
ทำหน้าตาล่าเริงวงการบันเทิงเราต้องบันเทิงสิเอาเรื่องมันไม่บันเทิงนะฮะ
มันบันเทิงเนื่องจากว่าคุณจักรจันทร์อาคัมศิริท่านผู้ชมฮะที่เขา
เป็นยังไงดราม่ายังไง ไล่เรียงให้ฟังนะฮะ
น้องเขาจะแต่งกับว่าที่สามีชื่อเควัฒนา
เจริญพรคุณเจม
ปรากฏว่าเรื่องนี้มัน เอาลวนอะ
อะไรอ่ะ
ก็คือตอนที่เขากำลังจะแต่งงานปรากฏว่ามีเพื่อนเขาที่ชื่ออาบีเนี่ยนะครับเป็นอดีตผู้จัดการเขามีการไปโพสต์นะครับกรณีว่า
เจริญพร ฮะ ว่า
ตัวของจักรจันทร์นะครับจะกลายเป็นโลกใบที่สองของแฟนของเขาที่จะทำการแต่งงาน ปรากฏว่าเรื่องนี้สื่อก็สนใจ
เจริญพร
แล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยของเราเนี่ยก็เอา คุณจักรจันทร์นะครับมาคุยในรายการ
โหนกระแส
นะครับก็พยายามตามหา ตามที่อดีตผู้จัดการอาบีเขามีโพสต์เขาบอกว่าตัวของ สามีของเควัฒนาได้คบกับคุณตาล ก็มีภาพหนึ่งขึ้นมาฮะพระอาจารย์นะปรากฏว่าพี่หนุ่มเขาต้องชื่นชมจริงๆนี่ไม่ได้ยอนะฮะเก่ง
ยังไง
ตามหาคุณตาลเป็นใครถ้าคุณตาลมีตนอยู่นะครับก็เปิดเผยตัวมาติดต่อมาทางโทรศัพท์ก็ได้อย่างน้อยเนี่ยคุณจักรจันทร์เขาได้รู้ตัวว่าเอ๊ะเขาเป็นโรคใบที่สองหรือไงแต่ไปมาสิพระอาจารย์
เจริญพร เจริญพรนะ
คุณตาลเลยฮะภาพที่โชว์มานี่ปรากฏว่า มันกลายเป็นนักร้อง
คุณอ้ำนนทิยา
ดังๆ
อ๋อเจ้าของบทเพลง
เขาบอกว่าไอ้ภาพเนี่ยมันภาพของฉันไม่ใช่คุณตาล
อ๋อ
ก็ปรากฏว่ากระแสก็ไปลงที่อาบีอดีตผู้จัดการ
ฮะ
บอกเอ๊ะคุณเอาภาพนี้มาอะไรมาที่มีการส่งให้กับทีมงานนั้นน่ะ
เจริญพร
มันยังไงกันแน่ แล้วปรากฏว่าอาบีเขาพยายามมีการมีโพสต์มีชี้แจงเขาบอกว่าเธอไม่เคยคิดร้ายกับจักรจันทร์หรอกแม้แต่น้อย
แหมถ้าหลังนี้น่าจะเป็นอาบีอดีตผู้จัดการ
เท่านั้นไม่พอ ถูก
เนาะ
และที่สำคัญก็คือนี่ฮะคือข้อความฮะที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดลงคิดร้ายแม้กระทั่งเพื่อนของอาบี
เจริญพร
นาราสาวเช่นเดียวกันชื่อนกอุศนี
อ๋อคุณนกอัศนี
เขาก็มาช่วยชี้แจงอีกบอกว่าอ๋อจักรจันทร์เอ้ยเนี่ยคืออาบีเนี่ยนะครับที่ใครไปปล่อยข่าวว่าอาบีทำร้ายจักรจันทร์นะพวกเรายืนยันนะ
ว่า
ไม่เคยให้ข่าวใครทั้งสิ้น นอกจากที่ข่าวมันออกมาเนี่ยอาบีมันจึงขอร้อง หากับพี่บุ๋มให้ช่วยมาชี้แจงหน่อยหรือไงอะไรต่างๆหน่อย
พี่บุ๋มปนัดดานะ
ถูกฮะ
พี่บุ๋มก็ออกมาพูดพี่บุ๋มก็ออกมาพูด
และที่สำคัญ พู
แต่ทีนี้พอรู้สึกว่าจะไม่เป็นเรื่องจริงก็ออกมาขอโทษ
ด นี่แซงสปิริตคุณบุ๋มนี่แซงสปิริตสุดยอดเลย
ยังไงต่อ
แต่หลายคนเขาก็สงสัยเอ๊ะเรื่องนี้ไปมาปรากฏว่าที่มีคนส่งรูปให้ว่าเป็นตาเนี่ย ไอ้คนคนนั้นทำไมไม่ออกมา คุณจักรจันทร์เขาก็เฟลเขาก็เสียความรู้สึกสินักร้องเนี่ยที่ชื่อ
อ้ำนันทิยา
อ้ามนันทิยาเขาก็เสียหาย
มาออกโหนกระแสไหม
มาออกโหนกระแสสิครับ
นั่งคู่กันเลยไหม
นั่งคู่กันเลยก็ได้คุยเปิดใจบอกทำอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้พวกที่มาปล่อยข่าวเอาภาพของเธอเนี่ยเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เจริญพร
จะคุกหรือเปล่า
โอ้โห
หลายคนก็สงสัยอาจารย์แต่ที่สำคัญคือจิตใจของคุณจั๊กจั่นสิฮะ
เจริญพร
ก็คือหนึ่งเขาก็แหมจะแต่งงานแล้วมาอยู่มีข่าวออกมา
อ้าวอาตมาถามแทนพี่หนุ่มในแง่กฎหมายเนี่ยพอดีเขากำลังจะแต่งงานว่าที่สามี
ถูก
แล้วคนมาโพสต์ว่าเธอเป็นโรคใบที่2มีคนเข้ามาก่อนใบที่1นะคือคุณตาลทิพย์เนี่ยที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยหรือว่าคุณอ้ำนันทิยา
ถูก
แล้วลามไปถึงพ่อถึงแม่ถึงอะไร
ถูก
ครอบครัวก็เสียหายไม่สบายใจกระทบมีผลต่อกฎหมายยังไง
เอาอย่างนี้บอกเลยนะครับ
กฎหมายมีผล
คุณจั๊กจั่น
เจริญพร
คุณไปที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีคุณแจ้งความดำเนินคดีเลยฐานความผิดตามมาตรา 14 อนุ 1 สิฮะ
เจริญพร
ผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ถือว่าเป็นการโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดแต่บางส่วนหรือข้อมูลเป็นเท็จโดยประการที่น่าเกิดความเสียหายแก่ประชาชนโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับรวมทั้งคุณจั๊กจั่นเนี่ยก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้
นี่จะเป็นเพลงแรปเนี่ยพระพระพระเลยนะเนี่ย
จริงๆอาจารย์
รัวมากเลยพี่สงกรานต์
คือมันไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทอาญาคือเป็นการนำข้อมูลเป็นเท็จนะโดยหลอกลวงนะโดยบิดเบือนน่ะเขาเสียหาย คุณนักร้อง
เจริญพร
คุณอ้ำ
คุณอ้ำ
นันทิยาก็ไปแจ้งความได้เลยฮะ คุกนั้นและตำรวจไทยเก่งถ้าเอาจริงจังจับตัวไอ้คนที่ส่งรูปอ้างว่าเป็นตาลได้เพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
เพราะถ้าไม่รีบมาออกโหนกระแสไม่ได้รีบชี้แจงเนี่ยทัวร์อาจจะไปลงเธอด้วย
ถูก
เป็นวันที่หนึ่งดูนั่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ดังนั้น
ออกมาก็เลยดี
ดังนั้นเรื่องนี้ใครรู้อยู่เต็มอกแล้วทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเขาต้องมาโศกเศร้าเสียใจคุณรีบแซงสลิดนะแล้วคุกนะและที่สำคัญในคดีพรบคอมพิวเตอร์ยอมความไม่ได้นะ
เจริญพร
ตำรวจไทยดำเนินคดีเลยครับเรื่องนี้เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
เอ๊ะทำไมคุณจั๊กจั่นเธอออกมาชี้แจงมากเลยเธอเห็นว่าบอกจริงไม่เคยบอกอายุในรายการ
ถูก
มาออกโหนกระแสบอก38
ถูก
เธอก็อายุขนาดนี้แล้ว
ถูก
ไม่ใช่14 15 18วิจารณญาณในการดูคนในการตัดสินใจ
ครับ
นะก็ต้องให้เธอได้ใช้ชีวิตของเธอ
ถูก
เธอบอกเดี๋ยวยอมรับเองว่า
ถูก
ตัดสินใจจะถูกหรือจะผิดชีวิตครั้งนี้มันจะล้มเหลวหรือสมหวังก็เธอตัดสินใจให้เคารพความตัดสินใจของเธอ
คือ ถูกพระอาจารย์พูดถูกเป๊ะเลยคือผู้เสียหายว่าเป็นคุณจั๊กจั่นก็ดีหรือคุณเคก็ดีหรือคุณตาลก็ดีหรือใครก็ดีที่ประสงค์ดีไปร้องทุกข์กล่าวโทษเถอะความที่ปรากฏว่าไอ้ใครที่ส่งรูปอ้างว่าเป็นตาลมันจะได้รำลึกถึงจะทำอย่างนี้อีกต่อไป
เจริญพรในแง่ของกฎแห่งกรรมก็แหมเนาะคนเราก็ผ่านชีวิตอะไรต่างๆมามากมายถึงเวลาที่จะมีความสุขสมหวัง
ถูก
นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอะไรก็ควรจะให้ความเคารพในการตัดสินใจไม่ว่าจะผิดจะถูกชีวิตมันก็ต้องลองนะเนาะก็บอกบางทีก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่จะถูกรางวัลที่1หรือที่2หรือที่3ที่4ที่5นะถ้าชีวิตมีความสุขมากก็อาจจะรางวัลที่1สุขน้อยหน่อยที่2ที่3คนก็โอ้เลขท้าย2ตัวก็ยังดีก็แล้วแต่จะเลือกก็ให้การ เรียกว่าให้ความเคารพในการตัดสินใจ
นี่ นี่
นะ
และที่สำคัญเห็นบอกว่ามีการส่งไลน์ต้องบอกว่าใครที่ปลอมไลน์ผู้อื่นหรือนำข้อมูลเป็นเท็จคุกหมดอะ
โอ้
แต่ยังไม่มีใครเอาจริงเอาจังไงเดี๋ยวเราจะดูฮะว่าตำรวจไทยจะคลี่คลายและจับตัวคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ได้หรือไม่พิสูจน์เลยไปเรื่องนี้ไหมพระอาจารย์
เจริญพร แม่ เจริญพรนะ
นี่เลยฮะ
อะไรยังไงฮะเขาบอกยังไง
นี่ฮะ
โอ้อาตมาจำคำพูดของอาจารย์จตุพลนะ
เอาว่าไงฮะ
มีในรายการหนึ่งท่านพูดดีมาก
ว่าไงฮะ
เขาบอกถ้าเราให้เงินกับคนที่เขาไม่ต้องการเขาเรียกว่าดูถูก
โอ้
จู่ๆว่าให้เงินเขาไม่ต้องการดูถูกแล้วเนี่ย
ถูก
ให้คำแนะนำคนที่เขาไม่สนใจเขาเรียกว่าเผือกผอพึ่งแล้วกัน สำคัญที่สุดเลยให้ความรักกับคนที่เขาไม่ได้รักเขาเรียกว่ารำคาญนะ
ถูก
เขาจะทำอะไรเขาจะรักกับใครแล้วไปยุ่งกับเขาไปอะไรเนี่ยมันเกิดความรำคาญกันได้เนี่ยอันนี้เห็นภาพค่อนข้างชัดอย่างมากฉะนั้นเราก็ดูให้ดีแล้วก็ให้หวังดีต่อกันแต่ก็ไม่แน่อาจย้อนกลับไปอาจจะดูเป็นความเป็นห่วงก็ได้อย่างเช่นอาตมาเคยทำงานกับพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ย
ครับ ถูก ครับ
เวลามีบอกข้อมูลอะไรก็อยากปกป้องน้องรักน้องก็รีบออกมาบอกมาพูดบางทีก็ กรองจริงๆพี่บุ๋มเนี่ยเป็นคนที่กรองได้ดีมากเลยนะบางทีก็แหมกรองดียังไงบางทีมันก็อาจจะมีเหมือนเครื่องกรองน้ำอ่ะนานๆไปอาจจะชำรุดอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็อาจจะมีกรองผิดกรองพลาดบ้างแต่พื้นฐานก็ด้วยความเป็นห่วง
ครับ แต่เราห่วงที่สุดก็คือการหวังดีกลายเป็นประสงค์ร้ายสิเพราะว่าคุณจั๊กจั่นเนี่ยคือเขาที่เขาเครียดเหมือนกันนะบางครั้งเห็นบอกเครียดอาจจะฆ่าตัวตายได้แต่บางคนเขาเครียดมีนะ
ยังไง โอ้โห ฉะนั้นเวลาที่เราไปเรื่องไม่จริงแล้วไปว่าใคร
ถูก
ทำร้ายใครบางทีมันมีผลร้ายแรงได้แต่เขาคิดไม่ทันเนี่ย
ถูกฮะถูกฮะ ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะ ดังนั้นอย่าไปทำเด็ดขาดเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดียิ่งเลยครับ
แหมในแง่ของกฎแห่งกรรมนี้ไปทางวาจานะถึงวาจาทุกวันนี้อาจจะไม่ได้พูดนะแต่จะเป็นการพิมพ์ก็แล้วแต่ก็ต้องมีข้อมูลที่เป็นจริงหรือบางทีมันไม่ใช่เรื่องของเรานะที่ว่าทัวร์ลงกันหลายคนเนี่ยคือไม่ใช่เรื่องของเราฉะนั้นเราก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวขนาดนั้นอาจจะเป็นห่วงอยู่ห่างๆให้คำแนะนำบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ให้ด้วยความรักของดีให้มีธรรมะคือเมตตากรุณารักแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันนั่นเองจะไม่กระทบ
ครับ ครับ
ผู้ที่เราหวังดีไม่กระทบครอบครัวเขาสำคัญที่สุดไม่กระทบตัวเราเองด้วยนั่นแหละให้มีสติมากๆในการเป็นห่วงใครเจริญพร
ครับ เดี๋ยวไปดูอีกช่วงหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะไปดูชายคนหนึ่งฮะยกมือขึ้นประกาศเป็นศาสดาพระศรีอริยเมตไตร
มาแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
อีก 2,000 กว่าปีไม่ใช่เหรอ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องที่มีชายคนหนึ่งประกาศเป็นศาสดา
มาแล้วมาแล้วแต่ไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตรที่เรารู้จักที่เราเรียนมาว่าอีก 5,000 ปีคือถ้านับจากนี้ก็
ครับ
2,500 กว่าปี
ครับ
ถึงจะมาประสูติแต่นี่กุศลศรีอริยเมตไตร
โอ้โหเป็นอดีตสสสุโขทัยสองสมัยผมงงเหมือนกันนะ
อดีตสสด้วย
เห็น นั้นยืนนั่งในชุดขาวเนี่ยเป็นไงพระอาจารย์
เขาบอกประกาศอ้างตนเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
ถูก
นะพร้อมเปิดใจกระสือว่ามาช่วยทุกคนบนโลกเห็นโควิด
โอ้
-19 ระบาดลำบากกันเดี๋ยวบอกสัก3ตัวไหมหลวงพ่อพยอมบอก ก่อนหวยออก
ครับ
ก่อนเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยไปโยงเขาอีกแล้วเราเนี่ยนะก็ว่ากันไปอ้างสอนโสสิคือนิพพานคืออาตมาไปถามคือเขาจะมีโสสิโสสิคล้ายๆสาธุอ่ะ
ครับ นี่ยกมือนี่
นี่ถามน้องถามนุ่งเลยนะแปลว่านี่น้องอาตมาเอง
ว่าพระอภัยวันนี่นะ
สนิทกับพี่หนุ่มมาก
<laughs> สนิทพระอาจารย์สมปอง
เขามีหลายคลิปเลยนะโทรมาก่อนมารายการเนี่ยผมมีหลายคลิปเลยพี่บอกส่งมาให้พี่เดี๋ยวพี่ไม่ส่งให้ใครหรอกผมจะค่อยๆน้องจะเปิดแบบว่าเพจข่าวไหมแล้วเป็นเจ้าของเพจข่าวเองคล้ายๆแหม่มโพธิ์ดำอะไรเงี้ย
ครับ แต่เห็นพระมหาไพวันเขาดีนะเขาบอกว่าที่ทางคุณกุศลมีเทศเนี่ยแสดงตัวเป็นพระศรีเมตไตรหรือพระศรีธัญญา
ทำไม ยังไง นี่ พระศรีธัญญามีมุกมีตบมุกพระศรีธัญญาเฮ้ยไม่ใช่พระกุศลศรีเมตไตรเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นใครยังไง
เป็นใครฮะ
แม่ผู้สื่อข่าวก็ไปที่สวนธรรมชาวศรีวิไล
โอ้โหที่ไหนครับเนี่ย
ที่ตำบลโพชัย
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูจะเลือกอบจหรือไงเนี่ย สถานที่ธรรมของนายกุศลศรีอริยะ
ครับ
แม่นามสกุลศรีอริยวงศา
โอ
อ้ดีตสสสุโขทัยนี่2 สมัย
ครับ
ประกาศตนแล้ว
ประกาศว่า
เป็นพระกุศลศรีอริยเมตไตรศาสดาองค์สุดท้าย
โอ้โห
คือในหมวดนี้จะมีอยู่5 องค์
ครับ
กกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปของเรานี่สมณโคดมแล้วองค์ต่อไปก็พระศรีอริยเมตไตรที่เราเรียนมานั่นแหละ
ครับ ใช่ใช่
พระเจ้า5 พระองค์หรือเราเรียกสั้นว่าพระเจ้า5 พระองค์ อีก 2,000 กว่าปีจะมาประสูตินี่มาก่อนเลย
มาก่อนเลย
หลวงพ่อจะบอกขโมยซีนจริงๆก็คือเขาบอกนางนิยาแก้วมณีโคตรกุศลธรรมกุลชื่อนามสกุลนะอายุ50
ครับ
ปีเป็นลูกศิษย์คนสนิท
ครับ
ชาวหนองบัวลำพูคือท่าน ผลประกาศในคนสุโขทัยแต่เนี่ยอยู่หนองบัวลำพูรู้จักกันโดยบังเอิญเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ ทำไมฮะ
โทรผิด โทรผิด
<laughs> ทำไมอ่ะ
ชอบข้อมูลนี้มากเลยเชื่อมั่นในตัวนายกุศลศิริยะที่รู้จักกันโดยบังเอิญจากการโทรศัพท์ผิด
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
อนุญาตผู้สื่อข่าวเข้าไปดูด้วยนะดูนี่ตรงที่ประกาศนี่ไง
แล้วนั่งตรงกองฟางนี่นะ
ทำไมไม่จัดให้มันหรูหรากว่านี้หน่อยนี่โอ้โหใช้ฟางเลยใช้ยาคาด้วย
สมถะ
สมถะขอฟังเสียงคลิปนี้เลยได้ไหม
อยากฟังฮะ
หลายคนยังไม่รู้ยังไม่ได้เล่นโซเชียล
ดูการประกาศซะก่อนฮะ
ลองดูฮะ
แจ้งประกาศ ให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวง เทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ชาวโลกทุกคนว่าข้าพระศรีอริยเมตไตรผู้จะมาช่วยทุกคนรอดมาถึงโลกนี้แล้ว มาประกาศตนเป็นศาสดาองค์สุดท้ายของพัทรากับ
ก็คือต้องบอกว่า
เดี๋ยวจะมีคนหลงเชื่อจาก97คนเขาบอกจาก89คน
ครับ
ตอนนี้เป็นพันคนแล้วนะ
โอ้โห
ไอ้คนประกาศไม่เท่าไหร่แต่มาว่าไอ้คนเชื่อเนี่ย
เยอะนะศรัทธาบางทีไปขอหวยกันด้วยภาครัฐต้องขยับแล้วนะครับผมขออนุญาตเลียนแบบได้ไหม
เจริญพร ยังไง
ข้าขอประกาศให้หน่วยงานภาครัฐเข้ารีบทำการรีบตรวจสอบด่วนเพราะฉะนั้นแล้วพระศรีธัญญาจะเข้าไปแน่นอนครับ
โสสิโสสิ
ไม่ใช่เป็นห่วงเพราะบางทีคนไทยบางทีบางท่านท่านกำลังเครียดอยู่ไปเชื่อก็ไปกราบไปอะไรต่างๆกัน
ไม่มีคำแปลนะ แล้วเขาไปแปลเองเลยนะโสสิอาตมาถามเนี่ยเจ้าของเพจเนี่ยนะมหาพยาวันเนี่ยเขาประโยค9ตามประโยค 7โสสิแปลว่าอะไรเราจะไปเอาโหสิแปลว่าได้เป็นแล้วได้ไหมโสสิได้เป็นแล้วได้เป็นแล้วก็ไม่ได้เทียบศัพท์ไม่ได้หรือจะเป็นปุริโสสิอนันโนสิมันก็ไม่ได้ไม่เต็มศัพท์นะเขาก็เลยไปแปลว่าปล่อยวางหลุดพ้นนิพพาน
ครับ โอ้
แปลไปใหญ่อีกนี่มุติตาพิมพ์ผิดอย่างนั้นเนี่ย
นี่
มันต้องมุติตา
ครับ
เขาบอกนายกุศลศิริยะก็เปิดใจว่าไม่ได้กดดันด้วยนะที่พี่กำลังกดดันเขาเนี่ย
อืม เออเออ
บอกถูกกระแสของโจมตีมั่นใจไม่ได้ทำผิดคำว่าโสสิ
อืม อืม
ตามในคลิปเขาบอกว่าแปลว่าวางแล้วว่างแล้วสว่างแล้วถ้าพูดตรงๆก็แปลเองนะเราเรียนบาลีมาเนี่ยเราก็พยายามหาศัพท์นี้
อืม อืมอืม เออ
ไม่เจอมันเป็นศัพท์ไม่เต็มศัพท์นะ
เออ
มุทิตาพิมพ์ผิดนะไปเปลี่ยนเป็น <laughs> มุทิตา
มุ
นี่
ติตาเออ
มุติตา นะ
แล้วบางคลิปนะอาจารย์ล้อมตั้งวงเลยปกติแล้วการที่ว่าจะนิพพานอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องไม่มีนะ
เจริญพร เห็นมีคลิปแล้วมีเพลงมีเหล้ามีเบียร์มีอีกหลายคลิปเลยนะเดี๋ยวน้องอาตมาจะปล่อยไหม
ถูก โอ้
<laughs> อาตมาชอบอันนี้
เออ
บอกปฏิบัติธรรมตั้งแต่2517ถึง2553 สื่อสารดวงจิตได้
เออ ครับ
แล้วไปนั่งสมาธิเจอ
เออ
ว่าขออนุญาตเอ่ยถึงประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
พม่าเอาสมบัติบ้านเราไปมาก
ครับ
ต้องไปเอาคืน
อืม
จึงยืมเงินภรรยาไป 400,000
ทำไม
เพื่อไปที่บ่อนพม่า
เออ
แล้วได้เงินคืนมา6 ล้าน
เออ
สามารถถอยช้างเผือกถวายได้ อันนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์เลย โอ้โหพม่าเอาเงินเราไปเยอะ
เออ
เลยไปเล่นบ่อนพม่า
เออ
เอาเงินคืนมา
อืม
บอกแสดงอภินิหารได้หลายอย่างด้วยแต่พอนักข่าวบอกช่วงนี้แสดงให้ดูได้ไหม
ครับ ครับ
บอกยังไม่ได้
อืม
ยังจิตใจยังไม่ละเอียดพอถ้าจะแสดงให้ดูต้องมาปฏิบัติธรรมก่อนนี่มีต่อรอง
ครับ โอ้ ต้องบอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผิดกฎหมายอาจถูกจับแล้วก็ปรับได้นะครับไปดูกันต่อเลยฮะท่านผู้ชมครับไปดูเด็กวัยรุ่นฮะ
มีซื้อเวลา อะไรยังไงฮะ โอ้โห
ไปที่นครราชสีมาไปดูเยาวรุ่นกันหน่อยฮะเขากำลังยกรถอะ
ทำไม
ข้ามกำแพงอะ
ยกไปทำอะไรยังไง
ออกไปเที่ยวกัน5 คน
เหตุการณ์เป็นอะไรยังไงบ้าง่
นี จากภาพหน้าจอนี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ ผมก็เกิดมา <laughs> อายุไม่น้อยพระอาจารย์ผมเชื่อว่าผมไม่เคยเห็นนะ
เขามีพระเด็กเหล่านี้เขามีพระอยู่ในใจ
พระอะไรฮะ
พระยายาม พยายามจะโดดเรียน
ถูก
ด้วยการเอามอเตอร์ไซค์ข้ามกำแพงโรงเรียน
นี่
ที่โรงเรียนไหนยังไงนี่นิดๆสั้นๆโคราชเหรอ
เห็นบอกว่าอยู่แถวราชสีมานะครับแล้วก็ พอเป็นข่าวผอ.เต้นแล้วสั่งสอบ
นิดนึงนิดนึงเพื่อนไม่เคยทิ้งกันไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่แค่จะไปตลาดต้องขนาดนี้เลยเหรอต้องบิ้วขนาดนี้เลย
ไปดูซิว่า เขาบอกเขารถตกงานอยู่เห็นปั๊บเขาบอกว่าหัวเราะเลยโอ้โห
ผอ.ว่าไงยอมรับไหม
พอบอกว่าเห็นข่าวนี่มาเสียชื่อโรงเรียนเนี่ยทำไมเด็กถึงต้องปีนรั้วขนาดนี้นี่ผอ.
ทำไมไม่ออกประตูทางทำไมไม่ออกทางประตูทางเข้าดีๆ
เต้นเลยเต้นเลย เพราะหนึ่งเขาไม่ให้ออกเห็นบอกเป็นเด็กนักเรียนม.ปลาย
โดดเรียน
โดดเรียนกัน
ลงไปเที่ยว
นะฮะแล้วก็แต่ชาวบ้านชาวช่องเขาบอกเรามาบอกว่าเห็นประจำอาจารย์เจ้าขา นี่นะประจำโดดเรียนกันเป็นประจำละ
นี่แหละคือเหตุผลที่รู้ว่าประเทศไทยทำไมต้องมีเศษแก้วเศษอะไร อย่างน้อยยางต้องแตกแหละถ้ายกข้ามอย่างนี้ฉะนั้นเด็กๆทั้งหลายฟังพระมหาเทวีเจ้าแล้วลูก
ถูก ถูก <laughs> เยาวรุ่น
เยาวรุ่นตั้งใจเรียนนะ
ครับ
ตั้งจิตตั้งใจเรียนอย่าเพิ่งรีบแต่เด็กๆเหล่านี้ไม่แน่อนาคตอาจจะเปิดอู่รถซ่อมรถอะไรต่างๆก็ได้แต่ว่าเอาเรียนให้จบก่อนนะลูกนะแล้วเราค่อยอยากจะไปเปิดอู่อยากจะไปแต่งรถอะไรยังไงให้มันถูกกฎหมายเป็นอาชีพก็ค่อยว่ากัน
ถูกถูก เออ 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 เออ
ตั้งจิตตั้งใจเรียนก่อนแล้วก็ขอบคุณผอ.ที่ยอมรับแล้วก็จะมีการแก้ไข
ถูก
ถ้าบางที่จะบอกนะโอ้ไม่ใช่โรงเรียนผมอะไรเงี้ย
ถูก
อันนี้ต้องชื่นชมท่านเลย
รับแบบแมนๆเลยดีผอ.ไม่ได้ดูเรื่องของพระมหาเทวีเจ้าจะบอกเลยแหมผอ.จะบ้าตายหลายวัน
ยังจะ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะวันนี้แหมหลายเรื่องหลายราวครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา 6:55 น.ในรายการโหนกระแสแต่เช้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจริญพร